เกือบสองกำปั้นหน่วยนี่
หวย
อุ้ย ครับ
ที่ผีต้องเบิ่ง
นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาไปงมมาครับผมนี่ ไปกับทีมงานกปปครับผมเราเซียนทั้งหลาย แต่มื้อนี้บ่ได้ไปป่าปลาครับ ได้หอยมามื้อนี้ครับผม นี่ลองจีแล้วมึงพู
คัดไส้เลยวะเนี่ย
โอ้ยเอาแต่ไส้ใหญ่เลยเด้
คัดไส้เลยคัดไส้เล้ย
เอ ยหมอนี่เอาแต่ไส้ใหญ่ แต่อีกหมอหนึ่งไอ้ต้นล่างแบบจุสดเลยบ่ไอ้ต้น แช่โซดาก่อนนะเนาะลองมึงเด้ เออกินสดเลย
เอามา สมบอกเอาอย่างโซดามาไปสัก
แช่โซดาขวดหนึ่งก่อนเอาโซดามาขวดหนึ่งนี่
เอา มาซองก็ได้ฟันเอาแล้ว
กินสดๆเนาะลองเบิ่งเอา
บ่เลยต้มเลย
ต้มบ่ <laughs> เราเอาสิกินสดๆ
บ่ บ่บ่ กินรสห้า
<laughs> นี่ครับกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนี่เชฟสีคอนครับผม เพื่อนอุ้ยในการให้เป็นตาแซ่บเอ้ารอชมแซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ อยู่พื้นที่ เพื่อนคอนมื้อนี้ น้ำจิ้มสูตรใดเฮ้ย สูตรลืมละ
สูตรลืม
<laughs> รสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> นี่ครับผมตอนนี้หลังจากที่เฮาต้มซุปครับผมนี่
อะไรไหมเจ้าจิ้มมาเดี๋ยวคอย
ต้มหอยอย่าใส่น้ำด้วยครับเพราะว่าหอยมันมีอย่างนั้นก็
เอาจะเอาเอาเด้อ
มันมีน้ำไหมเนาะ
แม่นครับ
เออโอ้ห้องเนาะหมอนี่เนาะหมอเสือแดงๆนี่
มาคอย
เออเซบ่มักบ่
ไปเทมาเทเร็วๆเดี๋ยวเนี่ย
เซลงไปลงไปลงไป
ไป การเขียนแล้ว
เออ แต่หมอเสือดำนี่หนาแดงนี่ <laughs> เขินวะเขินกล้องวะ
เขินครับเขิน เขินกล้อง
เออ
เขินหอยเขินหอย
เซ ก่อนกินหอยต้องเฮ็ดอะไร
เกี่ยวมาแม่
เช็คนะ
เลียก่อน เลียเบิ่ง
อืม
เฮ้ย
โอ้
โอ้ หมอนี่จับแต่ตัวใหญ่ตัวนี้
ดีดี
เออ
โอ้ฮ้อนนะวะ ต้องแบบนี้
แซ่
ก๊อฟเซมันจับแต่ตัวใหญ่ๆเด้
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย
หอยโมเดซะ หอยคุณหมอดิ
มักอีหมอแม่นบ
อย่างเงียบสิ
่
โอ้ซับวงแดงเลย
<laughs> จะว่า ครับ พอต้มสุกแล้วก็แกะครับพี่น้องมานี่เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเมนูแซ่บๆใส่น้ำจิ้มแซ่บๆสูตรเซียนขอน
พักเยอะเลยวะ
นี่ไอ้ต้นเก็บมาแล้วเป็นยังไงนะ
เรียบร้อยแล้ว ลาบหมูเลย
ลาบหมูอุ้ย โสภาว่าสูตรใส่ซอยใบมะกรูดใส่พร้อมเนาะ นี่ละ
เห็ดลาบเป็ดลาบไก่
นี่ละ โอ้นี่หมอที่สองโอ้สดีเฮาต้มหมอนี่ก็แล้วแต่แรกไอ้ต้น ห่อนเร็วกว่ากัน
อืมเป็นแสบ
อ๋อ มีหนังกรอบพร้อม
เหียบโอ้ยเหียบหอมแดง
หอมแดงวะ <laughs> โบนัดกันเลยวะ ได้การครับผมมาขาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง อันนี้สูตรใดไอ้ต้นอันนี้
ลง
ลองเนาะลองเบิ่งก่อน
ลงโขง
เพราะว่าเฮาล้างมันสิสะอาดส่ำใดเนาะ
แม่น แม่น
ย่านได้หย่องอยู่ข่อยวะหย่องโซดาเนาะ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่ครับเฮาเตรียมโซดาไว้แล้วนี่
มันแงะว่ะ
มันบ่น่าแงะเนาะ
ลอง ลอง
เอาตาบ่เอาตามันออกบ่
เอาออกแล้ว
บ่โอ เค
ลองลองลอง
เอาลองน้ำจิ้มสูตรสีคอนเพิ่นเบิ่งดู คักเด้น้ำจิ้มมันแซ่บแซ่บ
บายเลย
ได้เลยเนาะโอ
วันเนี้ย้
คักคักสัน ได้เสียเอ้ยไม่ยังอ่ะวะนี่ โอ้ เสียมันคือเมือกเสียเอา ฮะ <laughs> เห็ดหยังวะเห็ดหยัง ครับผมวิธีการกินครับผมคำเป็นคำคำไปเลย นี่ละเมียงหอยเนาะเมียงหอย
ง่ายดีเนาะ
นี่
เดี๋ยวหา กินไว้มันนะครับ
นี่แหละครับ
ที่สดมัน
วิธีการกินอู้ยทำจิ้มไปแต่ไข่หั่นใส่บัดที่นี่
เปรี้ยวหวาน
นี่ละน้ำจิ้มสมน้ำจิ้มหวาน
นัวเลย
โอ้เขาซีเรียสใส่ให้
อุ้ย
เอาตาม
เนื้อ
คักปานยัง
พอละ
อู้สุดยอดสุดยอด อุ้ย เอาเต็มหน่วยใหญ่เดี๋ยวว้าหมอนี่ว้า ไปไหน สุดอี
ปากทุบปากทุบ มีไข่น้ำเลยเหรอ
เอาไข่มันออกเว็บ
ฮะ
ใครพากินไข่มัน
จักเดี๋ยว
<laughs> มือใหม่อีกแล้ว
ครับคน
ได้การได้การ คัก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  อุ้ย นี่ละมาพี่น้องมาบัดทีนี้ โอ้ยหน่วยใหญ่เลย บ่ลองซิมไข่มันเบิ่งบ่เคย
อยากอยู่เลย
<laughs>
ก็เป็นประเทศ
เออ
จังหวะ
ไข่ป่าเนาะ
เออ ได้การเนาะ ถึงรสมันบ่หยาบนะตัวใหญ่แต่บ่หยาบนะ พอดีกิน
บ่ตอนมันก็บ่เนี่ย
เออบ่แยะแม่นบ่ บ่ว่าหอยมันอยู่กลางน้ำพุ่นเนาะ
เท่เลย
เป็นตาแซ่บบ่
คิดว่ามันเนี่ย
ลอง เออ
แต่คิดว่ามันเนี่ย
ว่าง่ายว่าน้ำมันใหม่นำกับมันอยู่กลางน้ำมันบ่คืออยู่ในคลองเด้อันนี้หอยอยู่ในชลประทานบักใหญ่หนึ่ง โอ้คัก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 ได้การได้การ เนาะบาดนี้ดึกดึกดึก ต้องห่อผ้าอีเลือดตัวนี้ ต้องกระเทียมเลย
เอาปั้นเลย
ยังค่อยหอยไฟ
ใส่กระเทียมน้ำได้นี่
อยากกินน้ำมันเลยเว้ย
นอนกินข้าวหอย
มันเป็นจะแซ่บเลยอ่ะมา
คนแรกเรื่องนี้ก็ไปเพื่อนเยาวะ
ไปเลย
มันมีกลิ่น
แน่นอนสเปิร์มมันวะ
จังหวะ
ผ่านอยู่ว่าไข่วะนี่อืม
ลองไหม ลองไหม
ผมว่าเนาะ
เอาไหม ตัวนี้เอาตาออกก่อน
เราวะ โอ้มึงเอา
บอกเอาเลย
ไม่อย่างลืม
โอ้ลาบเผาเขาเลย นี่ ลาบเผาเขาเนี่ย ใส่ตะไคร้เนาะ น้ำจิ้มจักสูตรนี่
สอง
จากลายถูกนะรวมกันเลย
ใส่ซองเลยอย่างแซ่บ
สองสูตรเนาะใส่สองเลย
เชเอาแบบเอาแบบนี้เลยเนาะ
เงียงตาสวดต้นเลย
ต้องซองใบเหรอเนาะมันยังอยู่เนาะ ตามเลย
ตะไคร้พร้อม
ตะไคร้ใส่แล้วอยู่ในนี้มันเลยนี่เหี่ยมัด สองสูตรเลย อุ้ยบาทที มาพี่น้องไหมพายติบเข่ามาเด้อ เอ๊ะ
เอากับบุพายแล้วเลยจะเข้า
ผักหรอ
ไป หมดแล้ว
ครับครับ หอยกินกับอะไรก็อร่อยมาแม่เส
อ๋อ อิ่มเขาเลยวะ
อันนี้มันแมงเขาหอย
อืม
อืม หอยกันเนาะ
อืม
ข้ามเกลืออ่ะ
ข้าวสองครับ
เบิ้ลสองดู
เฮ้ย
มาไป
ปกติหัวง่ายฉันกินหมดได้เลยเนาะ
มันหยาบอันนี้แบบ
ครับไป พอดี
บ่หยาบเลยพอดีครับผมพอดีกิน
พอดี
โอ้ลื
โอ้ยขนหน่อยนี่
มแกะกระเทียมใส่นี่ต้องกระเทียมเผาครับพี่น้อง
แค่สองสูตร ซีฟู้ด
ต้องพริกเผาเนาะ แต่ก่อนเผาพริกอย่างพริกหยวกเนาะเนาะ
ครับครับ
อืม
อ๋อ เจ้าน้ำจิ้มเปรี้ยวแซ่บอยู่ว่ะคน กินกระเทียมลายปานนี้สีได้นอนอยู่บอกว่ะ
อืม
เนี่ยอะไรก็
เป็นอย่าง
แข็งแล้ว
ยังแข็งเลย
ชุดไหนเอ๊ะ
แข็งแล้วก็ตอกเลย
ไม่แข็งตับ ถึงใจบักสีเลย เสียพี่หมอว่าไง พี่ว่าไง
คุยแข็งตอกแล้วบอก
ยอด
ตัวนี้สีเครื่องจักรมันยังหมดทำงาน ดึกๆป้องแป้งป้องแป้งอะไรเงี้ย มากถ้วยมากจาน
นิดเมื่อหมดเลย มันนิดเมื่อว่ะ
ปากซอย
อืม
ห้อง ชวนแล้ว
เด็กดีแบบ
คัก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  มันก็ยามได้บาดนี้
คืออีกนานอีกดอกบนสูงเนี่ย
น้ำบ่มาเนาะ
บ่แล้วคือกินเลย
โอ้ กินปลานี่อีก3-4อีกเป็นอาทิตย์ก็จะขึ้นพ่อหมดแล้ว
จนขึ้นพ่ออีดีละ
นี่ อุ้ย เนื้อเขาแทบ
ตำหูมา เอาการนี่
ต้องมีโจใหญ่ๆนะมึงบอลยูโรห้อง
แม่
โอ้สุดยอดพี่น้อง บอกเลยว่า คักอีดี แก้ข้าวให้เซียนเพิ่นหน่อยไหมเซียนเนี่ยอ๋อ หัวปลาคอหัวปลาคอป่ะเส หัวปลาคอเติมลงไป นั่นละ โอ้เผ็ดว่ะ
เราสู้กับมีเลย
เหรอโอ้กินละไห้ได้เราทั่ว
ใส่จิ้งลิงเลยเด้
แก้วเดียวเลยสมัยเราไปเลย
อืม เจอตูเซียนเด้ตอนเห็ดสลากค่ะตูเซียนป้อกินจนไปบุเป็นเนาะเราทั่ว แม่นบ่เส
ไอ้นี่โบกไงเต็มแก้ว แก้วแก้วยาวพอ
สุดยอด
แก้วเดียวรู้เรื่อง
นี่ละ คักคักคักพี่น้องคักสุดยอดมาเด้อเบิ่งหนุ่มผู้ ชุมคอบ่เว็บ
อ๋อหัวหวย
โอ้ลาบเฮามีไผใกล้เลยช่วงนี้
อ๋อหัวนี่โอ้เอาไหม
ใหญ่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 
เอาไหมไปโต๊ะน้องไหม
อ๋อ
น้องไหมหัวใหญ่โต๊ะ
ฮะ จิ้มสดเลยเนาะ
สดเลย
นี่พี่น้องมึงนี่
อ๋อหัวนี่เจ็บปากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งกันดู
เอาใครที่ไงวะติ
ง่าย
ปอ
ไอ้ใช่
อุ้ย สองสูตรครับสองสูตรพี่น้อง
ของแท้มาแล้วนี่
เฮ้ยหน้ามาเขาเฮ้ยโอ้ก็ใส่จริงหลิงเนี่ยวะ
จังหวะ
โอ้หน้ามาเขาโอ้
ค่อยค่อย
โอ้ถึงกับมือสั่นเลยวะ
ความเล่าเลย
บอก
ต่อครับหวานหวาน
หวานแล้ว
ปอกหยาม
หวานหวาน หวาน
โอ้นี่รู้เรื่อง
อืม
หมดแล้ว
อ๋อ
ที่หวานนะมั้ง
เดี๋ยว เขาขายเท่านี้ครับพี่
โอ้เกือบ
ให้ส่งไป
เกือบสองกับปั้นหน่อยนี่
หวย
อุ้ย คัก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 
มีหน่วยเดียวครับ
สุดยอด
เดี๋ยวหน่อยนี่ เอาปาก
โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องเลย
เอาไหม
รายการอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกับกปปงวดหน้าเพื่อสิพาไปอย่างเนาะไอ้ตัวเนาะ ลองเบิ่งกปปมีเซอร์ไพรส์ตลอดครับผม เจอกันคลิปหน้าเฮามันไทบ้าน สวัสดีครับ